ตำ
ข้าวแดกงา ดูซิมีอะไรบ้างตอนนี้เหลืออะไรบ้าง อันนี้คือ ถือก่อน งาเอาใส่ไหมเอางาสิลูก โอเค อ้าว ตำไปค่ะ โอเค ตำเบาๆลูก คนๆก็ได้ หมุนๆก็ได้ หมุนๆอ่ะ หมุนๆอ่ะ หมุนแบบเนี้ยไปก่อน โอเค เอาน้ำตาลใส่ อร่อยใช่ไหมล่ะ เคยกินยัง อ่ะ ตักน้ำตาลใส่ อ่ะ
ยังไม่เคยกิน
อ่ะ หนูยังไม่เคยกิน อ่ะ ตักน้ำตาลใส่ลูก
เยอะไหม
เอาไปเถอะ ได้ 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 สุดบ่าวกำลังจะตำนะครับ คนๆไป แล้วก็ใส่อันนี้ ใส่เกลือนิดหน่อย ใส่เกลือนิดเดียวนะ เกลือนิดเดียว โอเค ได้ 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 โอเค เข้ายังแหละ ละลายยัง โอเค พอได้ พอได้ พอก่อน เอา ใส่นี่ อันนี้น้ำตาลโตนด หนูเอาแบบละเอียดหรือเอาแบบธรรมดา
ธรรมดา
เอาธรรมดา โอเค ถ้าธรรมดาเราจะไม่ตำละเอียดมากนักนะคะ หมุนๆก็ได้ลูก หมุนๆได้ โอเค หมุนๆ โอเค มันจะมีสองอย่างนะคะ ถ้าตำแบบเหนียวนะคะ พอเสร็จแล้ว เอาข้าวใส่ลูก เอาข้าวใส่ได้เลย เอาเปิดดี ข้าวร้อนๆอยู่นะคะ ข้าวเย็นแล้วมั้ง ระวังผมด้วย ตัก เอาใส่ โอเค ตำเอง ดูสิ ควัดเอาข้างๆสิลูก ข้างๆน่ะ โอเค
แม่อยากกินน้ำอ่ะ
กินน้ำจ้ะ เดี๋ยวตำนี้เสร็จจะให้กินน้ำ อ่ะ พอยัง พอยัง อ่ะ เอาตอนนี้ก่อน ลงไปก่อน ขออนุญาตนะคะ
พอแล้ว
อ่ะ พอแล้ว อ่ะ นี่ก็ตำอย่างนี้ เดี๋ยวเอาสากมาจุ่มกับน้ำด้วย เดี๋ยวมันจะติด โอเค ต่อไป หมุนก็ได้ หมุนธรรมดาก็ได้ โอเค เอาน้ำใส่นี่ก็ได้ จะมีสองสูตรนะคะ สูตรแบบเหนียว แต่น้องจะทำแบบธรรมดา ต้องเติมน้ำนิดนึงอ่ะ หมุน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  จะตำแบบไม่ละเอียดนะคะ จะตำแบบนั่น เอาอันนี้พริกด้วย ควัด ควัด ควัดพริกมันอะ พริกมันอะ พริกอย่างเงี้ย เหมือนตำส้มตำอะ
ไม่เป็น
เอามืออะ เอามือโคเล เอาอันเนี้ย เอาเนี้ย
ตำส้มตำไม่เป็น
ไม่เป็นไร อาหารไป เออ เอาน้ำผสมนิดนึงมันก็จะได้ โอเค โอเคยัง เริ่มคลุกแล้ว โอเค เริ่มจะได้กินละ โอเค สวยงาม สวยงาม เดี๋ยวเราดูว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค ได้ยัง คลุกให้มันเข้ากัน เอาแบบไม่ต้องเหนียวก็ได้นะคะ เอาชิมสิ เอาได้ละ เอาแบบนั้นแหละ เป็นไงสุดแบบ รสชาติ หวานไหม จะเป็นไง เป็นไง อร่อยยัง อร่อยแล้วยัง อร่อยแล้วก็ตัก อ่ะคน ตักใส่
น้ำตาลอีกได้ไหม
เอาน้ำตาลอีกได้ค่ะได้โรยอ่ะแล้วคนเอาคน อันนี้สูตรแบบไม่ต้องละเอียดนะคะ สูตรแบบไม่ต้องเหนียว ถ้าตำละเอียดเหนียวนี่มันจะเป็นอีกแบบนึง โอเค
แม่อยู่น้ำไม่หน่อยเลย
จ้าอ่ะตักใส่ถ้วยอ่ะลูกอ่ะ
น้ำอยู่ไหนไม่มี
เดี๋ยวเอามาให้อ่ะเดี๋ยวเอามาให้อ่ะ ตักค่ะพร้อมแล้วนะโอเคไหนดูหรือว่าจะใส่กระทงไปกินใส่ไหนดีใส่กระทงกันนะใส่กระทง เอาสองกระทง โอเค อะไรนะไหนลองทำใหม่สิทำเหมือนท่าตะแกะใส่ปากอ่ะ โอเคอ่ะ เต็มไหม เอาสองกระทงไหมหรือเอากระทงเดียว ฮะ
เอาหนึ่งพอ
เอาเดียวพอเป็นไงอร่อยไหม อร่อยไปแล้ว
มันไม่หมดอ่ะ
ไม่หมดก็สองกระทงอ่ะ
ไม่เอาไม่กิน
โอเค
เอาตรงเดียวพอ
อันนี้เอาให้แม่เอาให้แม่ไหนดูหน่อย เอาให้แม่อันนี้เอาให้แม่เอาให้แม่กระทงนึง
จับ
วางก่อนวาง ไว้ตรงนี้วางไว้กับ นี่ก็ได้นะกระทงน่ะโอเค อ่ะเอาให้แม่หน่อย
อันนั้นของหนู
อะไรนะ
หนูเอาอันเล็กก็ได้
โอเคไม่เอาใหญ่ไม่เอาเล็กโอเค โอเคเอาให้หมดลูกเอาให้หมดเอาไปให้เพื่อนหนูเอาเล็กนี่เอาใหญ่นี่ เอาให้หมดอ่ะ
กินไม่เยอะ
กินไม่เยอะโอเคขอบคุณค่ะไหนชูหน่อยลูกสุดแบบชู กดไลค์หน่อยกดไลค์ถือ กดไลค์ก่อนแม่จะปิดไลค์ละยกสูงๆมองกล้องครับมองกล้องเนยยิ้มด้วยหนึ่งสอง เป็นไงความรู้สึกอะเล่าให้ฟังหน่อย
อร่อย
อร่อยโอเค ครับ โอเคขอบคุณค่ะเลียนิ้ว ต้องเอามือจับและเลียนิ้วด้วยถึงจะอร่อยจับกินแล้วก็เลียนิ้วโอเค <laughs> เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
อยากกินน้ำ